ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นคือ BYD Qin L EV รุ่นนี้เป็นพัฒนาการขั้นต่อไปของความมุ่งมั่นของ BYD ในด้านนวัตกรรมสไตล์และสมรรถนะที่ยั่งยืนรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อกำหนดนิยามใหม่ของรถซีดานไฟฟ้าสมัยใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคเข้ากับงานฝีมืออันประณีตของจีนได้อย่างลงตัว BYD Qin L EV ปี 2026 ได้แรงบันดาลใจจากกลุ่มยอดนิยม Qin Plus แต่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกเรียบหรูและทันสมัย มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Dragon Face ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD โดยไม่มีช่องระบายอากาศด้านหน้า ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้ลุคทรงพลังส่วนด้านท้ายทรง fastback ช่วยเพิ่มความลู่ลมและความสปอร์ต รายละเอียดทุกจุดตั้งแต่มือจับประตูแบบเรียบไปจนถึงเส้นสายตัวถังที่โค้งไหล สะท้อนถึงทั้งประสิทธิภาพและความสวยงาม เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค BYD ออกแบบภายในให้รู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอนาคตแต่ยังคงความสบาย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอยตัวอยู่กลางคอนโซล ควบคุมด้วยระบบอัจฉริยะ D-Link รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อการนำทางความบันเทิงและอัปเดตสถานะรถแบบเรียลไทม์มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน พร้อมแสงไฟตกแต่งภายในและวัสดุคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ภายใต้ฝากระโปรง BYD Qin L EV มาพร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ที่โด่งดังเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน ด้วยเทคโนโลยีนี้รถสามารถมอบพละกำลังสูงและอายุการใช้งานยาวนาน คาดว่าจะวิ่งได้ไกลกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และรุ่นที่เลือก ระบบชาร์จเร็วช่วยให้คุณสามารถเพิ่มระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางระยะไกล ในด้านสมรรถนะ Qin L EV ให้การเร่งที่นุ่มนวลและตอบสนองฉับไว พร้อมแรงบิดทันทีตามสไตล์รถไฟฟ้าของ BYD การทรงตัวนิ่งระบบพวงมาลัยแม่นยำ และระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนระบบป้องกันการชนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองรอบคัน 360 องศาระบบ AI จะช่วยประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าเพื่อลดความเครียดของผู้ขับและเพิ่มความปลอดภัย BYD Qin L EV ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของ BYD ในการสร้างการเดินทางที่ยั่งยืน ทุกองค์ประกอบของรถตั้งแต่การผลิตจนถึงการขับขี่เน้นประสิทธิภาพพลังงานและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ค่าใช้จ่ายต่ำและการบำรุงรักษาง่ายรถคันนี้จึงเหมาะสำหรับทั้งคนทำงานในเมืองและครอบครัวที่ต้องการรถพลังสะอาดและชาญฉลาด ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก BYD Qin L EV ปี 2026 ถือเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งของ Tesla Hyundai และ Toyota โดยมอบสมรรถนะที่ทัดเทียมกันในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า BYD ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถมอบความตื่นเต้นและความคุ้มค่าได้ในเวลาเดียวกัน และ Qin L EV คือหนึ่งในตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของปรัชญานั้น